พร้อมเสิร์ฟแล้ว วันนี้ก็มีเมนู ปีกไก่ขี้เมาผัดครับ ไม่ใช่ผัดขี้เมาด้วยครับขี้เมาผัด <laughs> เตรียมวัตถุดิบครับ ใบมะกรูดฉีกครับ อันนี้ก็ใบยี่หร่าครับ หั่นปีกไก่ครับ เอาเป็นตอนใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ หั่นปีกไก่เสร็จแล้วก็มาตำ เครื่องแกงครับ พริกแห้งครับ ใส่เกลือจักหน่อย ตำเลยครับ ถึงตัวผมจะดำแต่ฟันผมขาวนะครับ <laughs> เพื่อความรวดเร็วครับ ใส่ หาช้อนแต่ช้อนอยู่นี่ ใส่ลงไปแล้วครับนี่ ใส่ผงชูรสก็รสดีครับ น้ำตาลจักหน่อยครับ ซอสหอยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ แล้วก็เติมน้ำเก๊กฮวยลงไปจักหน่อยครับ ไม่ต้องเติมหลายด้วยครับ เดี๋ยวไม่พอเติมคน <laughs> ปิดฝาไว้ครับ นั่งจิบน้ำเก๊กฮวยรอเลยครับ ลืมใส่ผงขมิ้นครับ ได้เวลาอันสมควรแล้วก็เปิดฝาครับ โอ้โห เหลืองอุยๆเลยครับ ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปครับ ใบยี่หร่าครับ โอ้ อืม พร้อมเสิร์ฟแล้ว ลองซดน้ำดูก่อนครับ โอ้ กับแกล้มกับแกล้ม อืม ไก่นุ่มกำลังดีเลยครับ อืม แซ่บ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  <laughs> กินกับน้ำเก๊กฮวยนี่มันถึงจะเข้ากัน วะวาบ อืม อร่อยดูดนิ้วเลยครับ รสชาติกลมกล่อม เผ็ดจักหน่อย เผ็ดภาษาอิสราเอลเรียกว่า เฮอร์ เฮอร์ อันนั้นมันภาษาเขมรครับ <laughs> จักออกเสียงถูกออกเสียงผิดก็ขออภัยได้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ก็ขอจิบน้ำเก๊กฮวยชิวๆไปก่อนนะครับ วะวาบ